Welcome to TARNCHAT
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTARNCHATค่ะ
และเพื่อนๆก็อยู่ในช่วงของ howto
วันนี้ตาลจะพาเพื่อนๆมาสร้าง animation กันค่ะ ซึ่งก็จะใช้แอปพลิเคชัน ibispaint นะคะ ในการทำ animation ครั้งนี้นะคะ ซึ่ง animation ที่เราได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบสั้นๆ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ยังจะมีแอปพลิเคชันใช้ในการตัดต่อนะคะ ซึ่งตาลจะใช้แอปพลิเคชัน iMovie ค่ะ
งั้นเราไปดูวิธีขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ
เข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปที่แกลเลอรี่ของฉัน แล้วก็ทำการตั้งค่าภาพใบใหม่กันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะทำการเลือก brush โดย brush ในครั้งนี้นะคะ ตาลก็ต้องการให้ตัวรูปของเรานะคะ มีความปุกปุย ตาลก็เลยจะเลือก brush ที่เป็นแบบฐาน แล้วก็จะนำไปปรับแต่งเองนะคะ และนี่ค่ะเราก็อยู่ในหน้าปรับแต่งเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าด้านขวามือนะคะ มีให้เราปรับแต่งได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตาลก็จะปรับตำแหน่งหยักนะคะ แล้วก็ความหนาความบางของหยักค่ะ แล้วก็จะปรับความหนาบางจุดเริ่มต้นของปลายเส้นนะคะ แล้วก็จุดเริ่มต้นของเส้นด้วยนะคะ เพราะว่าตาลชอบเส้นที่เขามีปลายแบบเฉียวๆนิดนึงเนาะ จากนั้นค่ะก็มาทำการเริ่มวาดเลยนะคะ ซึ่งทริคของตาลนะคะในการวาดจะแยกชั้น layer ในการวาดแต่ละส่วนออกจากกันค่ะ อย่างเช่นการวาดใบหน้านะคะ การวาด รูปตา การวาดปากพวกนี้นะคะ ตาลก็จะแยกส่วนออกจากกันเลยค่ะ เพื่อที่ เวลาที่เราจะวาด moment ใหม่นะคะ หรือว่า emotion ใหม่เนาะ เราก็จะได้ มาลบแค่ในส่วนของตาของปากนะคะ เท่านั้นเองเนาะ เมื่อวาดรูปแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กด save เป็นแบบโปร่งแสงเนาะ แล้วจากนั้นก็มาลบในส่วนตาส่วนปากออกนะคะ แล้วก็เพิ่ม emotion ใหม่เข้าไป เมื่อได้รูปตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ save แล้วก็มากดเลือกภาพใบใหม่กันนะคะ โดยครั้งนี้นะตาลจะให้ขนาดของกระดาษนะคะ มีความเท่ากันทั้ง 4 ด้านเลย จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปดึงรูปภาพที่เราวาดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เข้ามาทั้งหมดทั้ง 3 รูปเลย เมื่อดึงภาพเข้ามาหมดแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ปิดตารูปภาพทั้ง 3 ชั้น layer เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกชั้น layer แรกเลยนะคะ เพื่อทำการเติมสีหรือว่าเติมสี background ลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการทำ animation นะคะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ ปิดตารูปภาพทุกชั้น layer เลยนะคะ แล้วก็เปิดตาชั้น layer แต่ละชั้นเรียงตามลำดับตามที่ตัวเองต้องการนะคะ ทำสักประมาณ 2-3 รอบค่ะ เพื่อเป็นการ save หรือสำรองเอาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็มากดย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ แล้วก็มาเลือกการบันทึกรูปภาพ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกเป็นวิดีโอหรือ OMG เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ออกจากแอปพลิเคชัน ibispaint ค่ะ แล้วก็ไปเข้าแอปพลิเคชัน iMovie ต่อเลยนะคะ แล้วก็ทำการเลือกวิดีโอที่เราบันทึกเมื่อตะกี้นะคะ เข้ามา แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป นี่นะคะ ตาลก็จะทำการไล่ดูวิดีโออย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกไปเรื่อยๆนะคะ ทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อได้ในส่วนวิดีโอที่ต้องการแล้วนะคะ ตาลก็จะทำการสร้างซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็มาปรับให้ได้ emotion ทั้ง3 emotion นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการบันทึกค่ะ
และนี่ค่ะ เราก็ได้ animation แบบสั้นๆออกมานะคะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการสร้าง animation ง่ายๆ แค่ 2 แอปพลิเคชัน หวังว่าจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตาลนะคะ
แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของตาลไว้ด้วยนะ
ไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ตาลขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ